นี่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาปลูกมัน เมื่อคืนฝนตกแฮงจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาปลูก แต่บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกแต่หม่องอันขี้ดินเนาะ ขี้ดินที่เฮายกร่องไว้ แต่ถ้ายามนั้นมันปลูกบ่ได้ เพราะว่ามันเหนียว มันไถบ่ได้เนาะจ้ะ นี่เฮาก็เลยมาปลูกก่อน หม่องขี้ดินยกไว้ตั้งแต่มันแห้งๆ แล้งๆ ฝนบ่ทันได้ตกพู้นเด้พี่น้อง แต่ว่าหม่องขี้หินนี่มันยกได้อยู่ มื้ออื่นเฮาค่อยสิมายกเนาะ แต่ว่าหม่องนี่มันเป็นขี้ดินแบบนี้ ขี้ดินโพนนี่แหละพี่น้อง ฝนก็บ่ตกแฮงปานใดดอก พอดีๆ ฝนตกออกมายอดบักขามอ่อน บักขามยักษ์เด้นี่พี่น้อง กำลังเป็นดอก กำลังสวยงาม อยู่ในอัน ปลูกไว้ถ้าเซาฮ่มอยู่ในป่ามัน แต่ว่ามื้อนี้เฮามาปลูกแต่หม่องขี้ดิน ว่าแม่นสิบ่เป็นหน่วย แม่ว่าสิเป็นบักขามผู้ นี่เฮาก็สิใช้เคียงตัดหญ้าตัดแบบนี้เด้อพี่น้อง ตัดเอาตาม ตามเอาที่ท่อนเฮามักเลยเนาะจ้ะ เฮามักสั้นมักยาวตัดเอา ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ลงมือปลูกเด้อ มื้อนี้ปลูกสองคน อันเฮาปลูกแบบนี้ก็ได้คนละ 2 ไร่พุ้นเด้อพี่น้อง ต่อคนน่ะ